สิบสามนาทีชั่วโมงที่สองกับผมวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวแล้วมาพร้อมๆกันหนุ่มคนนี้ชื่อ
Nat ศักดาทรครับ สวัสดีคร
โอ้โหั
บ
โอ้โห
พูดดังไปนิดนึง
ฮะ
Nat
Nat ใช่ไหม อ่าคราวที่แล้วเราเบี้ยวกันนิดหน่อยอือหือตั้งแต่คิวของเดือนที่แล้ว
สวัสดีครับ ข่าวที่ใช่แล้วถูกเลื่อนมา <laughs> ด้วย
<laughs> ไปยังไงบ้างย้อนย้อนนิดนึง
ด้วยเหตุเอ่อสุดวิสัยนิดนึง
อืมว่าช่วงนั้นก็คือไปมุดอยู่ในรูแถวไหน
<laughs> ตอนนั้นนะครับ เอาตอนนั้นก็เอ่อหลบอยู่ที่กรุงเทพครับ
ก็ตอนนี้ก็ถือว่าเหตุการณ์ปกติละ
อ่าครั่บ
อา
ก็ได้ได้ออกมาข้างนอกแล้ว
อืมบอกว่าไปภาคเหนือมา
ใช่ครับ
มีแฟนคลับตามมาอยู่ด้วยบอกจะลงมาสุราษฎร์จะมากินกล้วยหอมทอด
อ๋อใช่คือเมื่อวานนะไปกินกล้วยหอมทอดที่โรงแรมหนึ่งแล้วนะก็เอ่อทวิตรูปขึ้นทวิตเตอร์ไงโอ้โหมันอร่อยืมาก
เออ ใช่ไหม อืม อ ม อร่อยสุดยอด
มันอร่อยมากจริง
กล้วยหอมทอดที่กินมาอร่อยสุดในประเทศไทยต้องอยู่ที่สุราษฎร์ธานีฮะ
<laughs>
ขอบอกเลยว่าของแท้และดั้งเดิมเมื่อกี้ก็คือบอกว่าอะไรนะเพลงที่เปิดไปก็คือ
เมื่อกี้บอกจริงๆนะครับว่าคลื่นไหนไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวจริงเนี่ยไม่มีเพลงนี้นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวจริง อ๋อเหรอ
<laughs> คลื่นใจ
นาน ออกมานานแล้วยังฮะเพลงนั้นอะ
โอ้โห ละครเรื่องคลื่นฝันวันรักเมื่อต้นปีอะไรอะปีศูนย์เก้าปะ
ปีศูนย์เก้า
ต้นปีด้วยนะต้นปีด้วยอืมมันออกตั้งแต่ปลายปีศูนย์แปดนะครับ
อ๋อถือว่าก็แบบเออ อืมอาจจะหาฟังสักยากสักนิดนึงแต่ว่าที่แน่ๆเลยนะฮะ
อืมใช่แล้วคือไม่ไม่ได้ส่งไปหลายคลื่นขนาดนั้นนะ
อืม อ๋อพอดี เอ็ม พี สาม จับเจอโหลดมา
<laughs>
ของก็ดีไงส่วนมากก็จะไปรวมอยู่ใน
เออนะ
แวมไพร์อะไรพวกนี้ประเทืองหลากหลายมากๆเลยแล้วก็พูดถึงเพลงนี้ของ Nat นิดนึงซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลล่าสุด
ครับผม
ไม่มีพรุ่งนี้
ไม่มีพรุ่งนี้ครับ
อ่ะฮะทำไมไม่มีพรุ่งนี้ฮะ
ก็ เอ่อต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้เนี่ยอ่าเป็นซิงเกิลใหม่จากอ่าโปรเจกต์ที่ชื่อ
อืม
The Winners Project นะครับ เป็นโปรเจกต์รวมแชมป์
ครับผม
เอ เอฟ หกคน
โอ้ย
ก็จะมีพี่ <laughs> โอยอะไร
โอ้ย เอาพูดต่อพูดต่อพูดต่อ
มี มีพี่เวทออฟตุ้ยนัท
เออ
อ่านัททิวซานีนะครับ ก็ทยอยทยอยปล่อยเพลงกัน
อืม
ซึ่งวันอ่านะก็ปล่อยซิงเกิลแรกออกมาเนี่ยนัททิวเขาก็เดินสายที่กรุงเทพวันนี้แล้วเดี๋ยวซานีเขาก็จะปล่อยเพลง
อืม
คือตอนนี้ทยอยมาทีละคนเลย
อ๋อ
เขาเพลงของนั้นคือไม่มีพรุ่งนี้ใช่ป่ะครับ
ครับผม
อ่า ก็เป็นเพลงที่ได้แต่งทำนองเองด้วย
อืม
แล้วก็เนื้อหาของเพลงเนี่ย เหมือนพูดถึงความรักในจริงๆแล้วไม่ใช่เพลงเศร้านะ
อ่าฮะ
มันมันพูดถึงแบบ ไม่มีพรุ่งนี้มันพรุ่งนี้มันคือสิ่งที่ไม่แน่นอนไงครับ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะอยู่กับ
อืม
อะไรที่มันไม่แน่นอนที่มันยังมาไม่ถึงอ่ะ
อ่าฮะ
เราอยู่กับวันนี้ดีกว่าอยู่กับคนที่เรารักเขาเราอยู่กับเขาตรงนี้แล้วก็ดูแลเขาให้ดี
อืม แล้วทุกวันนี้อยู่กับใครฮะ
ที่สุดดีกว่าก็อยู่กับแฟนเพลงทุกคน
โอ้ย <laughs> นึกว่าจะเผลอแบบหลุดออกมาอะไรเงี้ย
ไม่มียังไม่มีแฟนยังไม่มีแฟน
อ่ะแต่ถามว่าก็คือกระแสกระแสเพลงนี้นะพูดถึงแบบพีคมากๆขอบอก
โอ้โหขอบคุณครับ
อ่ะฮะ ล่าสุดเลยนะฮะของเราเนี่ย Nat ครองแชมป์อยู่สี่สัปดาห์ซ้อนแล้ว
โอ้สี่สัปดาห์แล้วเหรอ
ใช่โผล่เข้ามาก็เป็น new entry แต่ขอบอกก็สังเกตดูจาก เอส เอ็ม เอส นะฮะมีแต่เพลงของ Nat ทั้งนั้นเลยอ่าเดี๋ยวขออ่าน
อ๋อ
เอส เอ็ม เอส นิดนึงนะฮะบอกว่าพี่ Nat ใจร้อนเลยแซงคิวมาไปก่อนฝากบอกพี่ Nat ว่ารักไม่มากแต่รักทุกครั้งที่หายใจฝากบอกพี่ Nat ว่าอย่าลืมทานยาแก้เมื่อยนะแบบความรักมาคิดถึงไปเยอะโอ้โห
โอ้โห
คำว่ารักถึงจะร้อนแต่ออกจากใจให้พี่นัทศักดาธรค่ะให้พี่นัทช่วยด้วยคิดถึงมากอยากเจอพี่นัทอันนี้โอ้โหรักพี่นัทไม่มีพรุ่งนี้มากเพราะมากอ่าหลายคนก็คือกระแสแบบดีแบบนี้ถือว่าแบบงานเข้า
งานเข้า
<laughs> งานเข้าแล้วจะมีเออแล้วจะมีอะไรแบบมีต่อยอดไปอย่างอื่นไหม
งานเข้าในด้านดีไงนะครับ ก็เนี่ยครับเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ
อืม
ก็ประมาณเอ่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหากำหนดวันมาแล้วเป็นคอนเสิร์ต
ยี่สิบสองสิงหาอืม
ของ The Winners Project เนี่ยแหละครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีแขกรับเชิญเพียบเลยอืม
อาทิเช่น
อาทิเช่นพี่นัทมีเรียพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มอย่างเงี้ยครับในค่ายมีพัชชามีอะไรเงี้ยหลายคนหลายคนเยอะมากพูดไม่หมด
อืม อ๋อ ก็คือเป็นเป็นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตใหญ่มากๆเลย
<laughs> ใช่ครับติดตามรายละเอียดได้ที่
เออ
ดับเบิลยู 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 อี ขีด บุ๊คกิ้ง ดอท คอม ครับอืมวีบุ๊คกิ้งดอท
ใช่นะฮะใครที่อยากจะไปส่งกำลังใจนะฮะมีพี่นัทช่วยด้วยคิดถึงมากอ๋อมันก็เหมือนเดิมนะข้อความสงสัยจะส่งซ้ำเข้ามาแล้วตอนนี้ผ่านหน้าเว็บไซต์ของเรานะฮะอาจจะส่อง
คอม ดูเว็บแคมได้นะครับ
อ่าส่องกันได้เลยผ่านหน้าเว็บไซต์ แซด เอฟ เอ็มเก้าศูนย์สองห้า
อ่า
ดอทคอม
ใช่แล้ว
อืมเมื่อกี้ได้ฟังเพลงขึ้นใจไปแล้วแต่ที่แน่ๆเลยนะฮะหลายคนอาจจะถวิลหาเพลงนี้อยู่ก็คือแต่ละวันเนี่ยซ้ำเปิดอ๋อประมาณยี่สิบรอบอืมเปิดแล้วเปิดอีกขอแล้วขออีกก็อยู่อย่างเงี้ยอ่าพูดถึงอยาก
ยังได้อีกเรื่อยๆ
ยังได้อีกเรื่อยๆแล้วจะมีซิงเกิลต่อไปตามมาหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับเร็วๆนี้ครับกำลังทำอยู่แต่อ่าเรื่องแนวเพลงเนี่ยเดี๋ยวต้องต้องรอดูกันว่าเป็นยังไงอืม
อืม อืมคิดว่าจะมีส่วนส่วนร่วมอีกไหม
ก็ คือนัทก็ส่งทำนองไปหลายเพลงอะนะครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าตกลงจะใช้ทำนองที่นัทแต่งหรือทำนองที่พี่เขาแต่งอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ
อืมต้องรอดู
แสดงว่าก็คือผ่านมา
กำลังอยู่ในขั้นตอนกัน
ขั้นตอนของการเลือกแล้วก็คือแล้วแล้วพูดถึงมันแตกต่างจากเมื่อก่อนไหมอย่างก็คือตอนนี้เนี่ยเราเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยฟังเขาอย่างเดียวเขาป้อนอะไรมาแล้วก็ทำตามทำตามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อ่าไม่เมื่อก่อนก็ก็มีนะครับอย่างคำสามคำนั้นก็แต่งทำนองเองตอนนั้นเออแต่ว่าก็คืออาจจะ
ก็มี อืม อ๋อ
อาจจะไม่มากเท่าตอนนี้ตอนนี้คือมันมีทุกขั้นตอนเลยไม่ว่าจะเป็นอ่าทำนองก็เราเราแต่งเองใช่ไหมครับแล้วก็อ่าอย่างเนื้อหาเนี่ยเราก็เป็นคนออกไอเดีย
อืม ครับ
คือคือนั้นไม่ได้เขียนเองนะครับแต่ว่าก็เล่าเรื่องราวความรักมุมมองของเราให้เขาฟังอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อ
แล้วก็อ่าอย่างดนตรีในเพลงไม่มีพรุ่งนี้เนี่ยคือนัทก็ให้ reference เพลงที่นัทชอบหลายๆเพลงกับพี่โปรดิวเซอร์เขาไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ทำออกมาเออมันใช่สไตล์ที่เป็นเราจริงๆอืม
อืม อ๋อใช่แล้วแล้ว เอ็ม วี ออกยังฮะ
เอ็ม วี น่าจะได้ดูสัปดาห์นี้แหละครับ
สัปดาห์นี้แหละโอ้โห
ไม่กี่วันนี้แหละนัทก็นั่งลุ้นไปพร้อมกับทุกคนว่ามันจะวันไหน
เออเหรอ แต่ว่าถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
<laughs> คือเขากำลังถ่ายทำไปที่ที่แล้วครับ แล้วเขาก็ตอนนี้ก็เร่งตัดต่อให้เสร็จอยู่ครับ
อ๋อ อ่าพูดถึงนิดนึงว่าเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของ เอ็ม วี เนี่ยเป็นเป็นอะไรแบบไหนยังไง
เอ็มวี ก็เป็นอ่าคือมันจะเริ่มเรื่องมาด้วยนัทอาจจะมีแบบปากเสียงกับคนรักนิดนึงคนรักของนัทในใน
อืม
เอ็ม วี นี้เป็นน้องที่ชื่อน้องฝนนะครับ
ครับ
น้องฝนเป็นมิสก็สิบปีสองพันแปด
อืม
อืมแล้วก็เป็นเอ่อเล่นละครของช่องเจ็ดด้วยแล้วก็อ่าเล่นโฆษณาน้ำส้มชนิดหนึ่ง
อืมน้ำส้มสายชู
<laughs> เราไม่พูดชื่อ <laughs> เออนั่นแหละแล้วก็เออแต่เขาเล่นเล่นดีนะอินมากแล้วก็อ่า
อ่า เออเออแอบปลื้มเลยใช่ไหม
ก็ดี <laughs> มีเรื่องขำๆเรื่องนึงอ่ะตอนที่ไปเล่นเนี่ยมีเพลงเนี้ยครับ
เออ อืมอืมอืม
ก็จะมีน้องผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณแบบเจ็ดขวบมั้งหกเจ็ดขวบชื่อน้องธันวา
อืม
แล้วเขาก็เล่นเล่นเป็นตัวละครอื่นในเรื่องไงเป็นเป็นเป็นเนื้อเรื่องย่อยในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
แล้วก็เล่นเล่นกันไปจนถึงท้ายวันแล้วล่ะแล้วเขาก็มาพูดกันนะว่าพี่นัท เนี่ย ทำไมพี่ไม่คุยกับพี่ฝนให้มากกว่านี้
อือฮะ
พี่ฝนเขาสวยออกไปจีบเขาเลยสิผมเชียร์อยู่
<laughs>
<laughs> น้องแบบอินมากเลย
เออเหรอ
บอกว่าทำเมื่อกี้เห็นเข้าฉากยังรักกันอยู่เลยทำไม
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยมันเป็นแค่งาน
แล้วแสดงว่าแบบเล่นดีมากเลย
น้องอินมากแต่ปรากฏสืบไปสืบมาน้องเขาเองแหละครับที่ปลื้มพี่ฝนเอ
อ๋อ แล้วแบบอาศัยอยากจะให้เราเป็นสะพานอย่างนี้ใช่ไหม
อ เออ <laughs> อะไรอย่างนี้เออน้องน่ารักมาก
เออ อืมคาดว่าเร็วๆนี้ได้ชมกันแน่นอนเลยนะฮะเอาว่าลองไปฟังเพลงนี้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะในส่วนของไม่มีพรุ่งนี้นี่คืออ่าล่าสุดจาก
น้องธันวา
Nat นะครับเดี๋ยวมาคุยพูดคุยกันต่อสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะฮะมีอะไรจะฝากถึง Nat เอส เอ็ม เอส สี่หกแปดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์หรือว่าแชทกันสดๆหน้าเว็บไซต์ของเรา ZFM เก้าศูนย์สองห้า ดอท คอม ครับ